จริงๆน่าตั้งกล้องให้มันถ่ายก่อนว่านี่เรากำลัง
นั่นแหละเรามาหาทรายดำนั่นน่ะ
เอากลับรถให้ใหม่ก็ได้
บอบอบอ
วันนี้ warunyaพาชิว จะพามาเที่ยวหาดทรายดำจังหวัดตราดกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาถึงหาดทรายดำกันแล้ว
สีนึก
นั่นไง
มีไม่รถจอดในสนาม
ถึงทางเข้าหาดทรายดำแล้วค่ะ เดี๋ยวจอดรถแป๊บหนึ่งนะคะ
ก็ไม่ให้ไปลานจอดรถอยู่นี่ยังไงต้องซื้อของเตรียมเดินเข้าไปด้วยนะนี่
กินน้ำ
เส้นทางศึกษาธรรมชาติให้เด็กน้อย
พูดสดเลยก็ได้
ไหน โอ้ยอยากลำแหงแท้มากองที่ตั้มดา
ประกอบเป็นหนู
ค่ะ ด้านหน้าก็จะมีร้านค้าสวัสดิการให้เราได้เลือกซื้อของฝากกันนะคะ
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็นมะยงชิดค่ะหนูเพิ่งเอาขึ้นมามันก็เลยยังแข็งนี่
อ๋อมะยงชิดลอยแก้ว
ใช่ค่ะนี้เราสักพักก็ละลายทานได้เลย แล้วก็อันนี้จะเป็นลูกจากลอยแก้วค่ะกระปุกละยี่สิบอ่าห้ากระปุกร้อยค่ะหนูใส่เป็นเซตแล้ว
อ๋อ
หรือว่าจะซื้อแยกก็ได้จ้ะ
น้ำสำรองขายขวดเท่าไหร่คะ
ขายขวดละยี่สิบค่ะ
แล้วมะยงชิดกระปุกเท่าไหร่อ่ะ
มะยงชิดห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นลำไยสามห้า
ค่ะ โอเคเดี๋ยวออกมาแล้วมา
ไอ้นุ่นเอ็มไปคุยกับน้อง
สี่อันนะ
ซื้อนะคะ
จ้า
อันนี้อะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นเอ่อชาใบผูกค่ะ
นี่
แล้วก็อันนั้นจะเป็นก้างปลาโคกทอดค่ะ
แล้วอันนี้
ทอดมาแล้ว
ทอดแล้วใช่ไหม
ทอดแล้วค่ะทานได้เลยค่ะพี่
อ๋อเออเออเออ
ได้
น่าสน
อร่อยค่ะ
อันนี้อะไรคะ
น้ำพริกปลาอินทรีจ้ะ
อ๋อ
สามกระปุกร้อยค่ะชิมได้นะคะ
อ่ะค่ะ อ่ะอ่ะเดี๋ยวพี่ออกมาซื้อด้วย
ดูนี่ดูนะค่ะถ้าโชคดีตรงปลาปลา
ขอถ่ายตรงนี้ก่อน
สวัสดีปาตีน
ป้าแล้วป้าคะ แล้วป้าเห็นปูก้างด่าง
ตรงนี้เขาว่ามีปลาตีนนะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะ ไม่เห็นเลยนะคะ ปลาตีนคงยังไม่ออกมาค่ะ
ครับผมโอ้โหผู้จัดการใหญ่ ตรงไหนมีปลาตีนให้ดูลูก คนมาเก็บทรายเข้าไป
โปรดอย่านำทรายดำออกนอกพื้นที่เนี่ย เขียนคำเตือนไว้นะคะ ค่ะเดินเข้ามาข้างในก็จะเป็นป่าโกงกางนะคะ ก็จะมีความชุ่มชื้นเย็นสบายดีค่ะ
นี่เรามาเที่ยวหาดทรายดำนะคะกำลังเดินเข้ามา หอยขี้ค้อน
ว้าว เราเจอหอยขี้ค้อนแล้ว นั่นไง
นี่เจอแล้ว
ว้าว ปูสีสวยมาก สีออกเขียวเขียว ม่วงม่วง สีสวยงามมากจริงๆค่ะ
ถึงเวลาหาไม่เจอ
เราต้องซูมไปดูใกล้ๆกันเลยนะคะ กล้องมันก็เลยมีการ สั่นไหวเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเราซูมดูนะคะ ถึงจะเห็นชัดค่ะ
สวยมากเลยตัวเนี้ย มันขนใบไม้
โอ้เจอหลายตัวเลยค่ะ นู่น ตรงนั้น ตรงนู้น อืม
นี่มันกำลังขนใบไม้ใบไม้สีอะไรสีเหลือง
ตัวเขาเล็กมากค่ะ มองด้วยตาจริงๆที่ยังมองไม่ชัดนะคะ ต้องซูมกล้องเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ
นี่มันขนใบไม้นี่สองตัวเลยจ้าสีสีนี่ นี่เห็นไหมมันเช่นขนใบไม้เห็นไหมเช่นขนใบไม้เห็นไหมนี่ดูในกล้องนี่เฮีย คลิปนี้ไงคลิปนี้ดังชัวร์ นี่เขาเรียกปูอะไรนะ
ค่ะ ดูปูสวยงามแล้ว เราก็เดินต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะไปที่หาดทรายนะคะ เพื่อที่เพื่อที่จะไปดูหาดทรายดำกันค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะ เดินมาเจอตัวอะไรกันมาดูกันค่ะ นี่มันกำลังไต่เลย แมงมุมน่าจะเป็นแมงมุม อืม กำลังทำ กำลังสร้างใยแมงมุมอยู่เลยค่ะ
เออ นั่นแหละมันหา มันถ่ายไม่เห็นใย เห็นไหมเห็นใยไหมไม่เห็น
เริ่มเห็นทะเลกันแล้ว น่า เดี๋ยวเราจะได้เห็นหาดทรายดำกันแล้วนะคะ ค่ะ เรามาวันนี้อากาศก็จะครึ้มครึ้มนิดนึงนะคะ มีฝนตกปรอยๆค่ะ
อ้าวฝนตก อ้าวไม่เห็นหาดเลยอ่ะ
คลื่นทะเลก็จะแปรปรวนนิดนึงนะคะ
อ๋อฝนตกนะนี่ อ๋อละอองทะเลเหรอ อ๋อ
น้ำทะเลก็จะขุ่นๆ
มัน มันฝนตกอะคะ
ค่ะ เดี๋ยวจะพาลงไปดูหาดทรายดำกันค่ะ ค่ะ เขาก็จะมีขั้นตอนการทำสปาทรายดำนะคะ แต่วันนี้สงสัยจะอดทำค่ะ เพราะว่าฝนตก <laughs> ค่ะ ที่เราเห็นนี้ก็คือทรายดำนะคะ เราสามารถลงมานั่งทำสปาได้ค่ะ หาดทรายดำที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะ มันสามารถพบได้เพียงห้าแห่งทั่วโลกเท่านั้น คือที่ไต้หวัน ที่มาเลเซีย ฮาวาย และทางตอนเหนือของแคลิฟอร์เนีย และพบที่ประเทศไทยที่จังหวัดตราดนี่เองค่ะ หาดทรายที่นี่ถึงแม้จะไม่ใหญ่มากนัก แต่นักท่องเที่ยวนะคะ ก็สามารถลงไปชมสัมผัสทรายได้นะคะ อ่าเดี๋ยวขอไปดูทรายดำใกล้ๆหน่อย เนี่ยตักทรายมาดูกันใกล้ๆเลย หลังจากชมหาดทรายดำแล้ว เราก็มาถ่ายวิวทิวทัศน์ที่อยู่รอบๆนะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูวิวจากด้านบนลงมาข้างล่างนะคะ ว่าจะสวยงามขนาดไหนไปเลยค่ะ
อันนี้อยู่บนชั้นห้าของประภาคารนะคะ
ค่ะวิวจากประภาคารชั้นห้าถ่ายลงมา ดูสวยงามมากๆเลยค่ะ แม้วันนี้ฟ้าจะครึ้มแต่บรรยากาศโดยรอบดูสวยงามสบายตาสบายใจมากเลยค่ะ Warunyaพาชิว ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ